เอาแล้วไงทหารเขมรซวยสองเด้ง หลังเหยียบบึ้มที่พวกตัวเองวางไว้ ขาเละไปอีกรายแล้ว แถมยังไม่จบ ทหารอีกสองนายโดนต่อรุมต่อยขยี้จนน็อกคาที่ในวันเดียวกัน มันจะบังเอิญหรือว่าเวรกรรมตามทันแล้วจริงๆ โดยก็เรียกได้ว่ากรรมนี้ใครก่อกรรมนั้นก็ต้องคืนสนองทันตา หลังจากงานนี้เองในเมื่อคืนนี้นะครับ มีภาพผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่แถวแถวปราสาทตาควาย โดยมีการแชร์ภาพทหารเขมร3นายได้รับบาดเจ็บที่ทหารเขมรตอนนี้ได้เข้าไปตั้งบังเกอร์อยู่ตรงตัวปราสาทตาควาย โดยในภาพแรกเห็นบอกว่าตรงตัวปราสาทที่มีการวางทุ่นบึ้ม PMN2 ที่ทหารเขมรวางเอง เหยียบเองนักเลงพอ หลังมีรายงานว่ามีทหารเขมรเหยียบกับบอมของตัวเองอีกราย แต่ว่ายังไม่ตุยนะครับ แต่ขาเกือบขาด และเพื่อนก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะล่าสุดในหัวค่ำที่ตาควายเหมือนกันเลยนะครับ ที่เดียวกันอีกด้วย ในบริเวณตัวปราสาทตาควายที่ทหารเขมรยึดได้แล้วในพื้นที่ตรงนี้จนทหารเขมรมั่นใจว่าทหารไทยไม่เข้าเพราะว่าวางกับทุ่นบึ้มทุ่งสังหารเอาไว้ก็เพราะไม่อยากสูญเสียกำลังพลก็เลยทำให้ทหารเขมรใช้พื้นที่เป็นที่ปักหลักทำทุกอย่างบนนั้นแม้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม โดยที่บอกว่าทุกอย่างนี่หมายถึงทุกอย่างจริงๆ เพราะว่ามีทหารเขมรไปนั่งขี้ใช่ครับฟังไม่ผิด ทหารเขมรไปนั่งขี้ตรงบริเวณแถวแถวรอบปราสาทตาควายตามป่าแถวนั้น จนมีรายงานว่ามีทหารเขมร2นายในเวลา 19:45 น.ได้โดนตัวต่อลุมต่อยขณะกำลังนั่งถ่ายอยู่เลยใกล้ๆกับปราสาทตาควายและล่าสุดได้ส่งตัวรักษาในฝั่งเขมรแล้ว โดยมีชาวบ้านช่วยกันส่งไปยังศูนย์พยาบาลท้องถิ่นก่อน โดยตรงบริเวณนั้นก็คือพวกทหารเขมรได้ทำไว้เป็นสนามบอม สนามทุ่นบึ้มหมดแล้วตรงปราสาทตาควาย แล้วทหารไทยก็เข้าไปไม่ได้ จนสุดท้ายทำให้ทหารเขมร1นายเหยียบกับบึ้มตัวเอง ส่วนอีก2นายโดนต่อลุมต่อยในวันเดียวเฉย ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีภาพแชร์กันอยู่ว่าชาวเขมรบางคนบอกว่าให้ระวังคนไทย อาจใช้อาวุธชีวภาพ เอารังต่อรังแตนไปโยนใส่ทหารเขมร แต่ความจริงแล้วไทยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะในพื้นที่นั้นมันมีอยู่แล้ว หรือจะพูดอีกอย่างก็คือเทวดาอารักษ์สถานที่ตรงนั้น เพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นที่ต้องไปก่อนจะขึ้นไปบนสูงสุด คือปราสาทตาเมือนธมและต้องแวะปราสาทตาควายเพื่อล้างชำระร่างกาย แต่ว่าตอนนี้ทหารเขมรทำเอาพังยับไปหมด หลังเอาไปตั้งบังเกอร์ ตั้งปืนใหญ่นั่งนอนกินแถมยังขี้บนปราสาท โดยก็ถือว่าสะสมแล้วกับการกระทำของพวกมันที่หวังพยายามแย่งของคนอื่น มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละครับ และหลังจากภาพดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกมานะครับ ก็ทำเอาชาวเน็ตไทยแห่คำกักไปตามๆกัน พร้อมเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบอย่างคนนี้บอกว่า วางเองโดนเองนักเลงพอ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสัยคนที่วางบอมคงตุยหมดแล้วครับ คนอยู่ก็เลยไม่รู้วางตรงไหนบ้าง ความคิดเห็นถัดมา มันคือเวรกรรมที่ทำกับทหารไทย ทหารไทยเป็นคนดีพระคุ้มครอง มุมมองต่อมาบอกว่า มันคือโดรนต่อสังหารติดอาวุธ คนเขมรคงยังไม่รู้ อาวุธใหม่ของไทย ส่งไปทดสอบ นี่แค่ฝูงเดียวเองนะ เม้นถัดไปครับ นี่คงเป็นการขี้ที่น่าอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์ของจักรวาล รู้กันทั้งโลกเลยทีเดียว ต่อมาก็บอกว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว สุภาษิตโบราณท่านว่าไว้ไม่มีอำนาจใดๆเหนือกว่าอำนาจแห่งความดีงามได้ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ทหารไทยขาขาด แต่ได้ขาเทียมที่ดีที่สุดในโลกเด้อเขมร ส่วนพวกเองขาขาดก็หาไม้ไผ่ค้ำเดินเอาเด้อ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ พวกมันใส่แตะเพราะแบบนี้แหละ เวลาเหยียบระเบิด แค่ตีนแตก แต่ Jungle Combat แค่เหยียบนิดเดียวขาก็ขาดเลย ซึ่งนี่ก็คือเม้นบางส่วนนะครับ หลังเหยียบบึ้มที่พวกตัวเองวางไว้ ขาเละไปอีกไกลแล้ว แถมยังไม่จบ ทหารอีกสองนายโดนต่อรุมต่อยขยี้จนน็อกคาที่ในวันเดียวกัน ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า